เอาครับ สาวนงเพิ่นพ้อแล้วครับ โอ้ย ดอกงามเลย
ว่าสิบ่หมานก็หมานอยู่เนาะบ่าวราญเนาะ
แม่นครับ
แต่ดอกงามๆ เด้อจ้ะ
โอ้ย ออก ดอกงามแฮงครับ เอา เดี๋ยวให้สาวนงเก็บเลยเนาะครับเนาะ บ่ยาวปานใดดอกว่านะ แม่นบ่ เพราะว่าขาเพิ่นอยู่เทิงโพน เพิ่นบ่แม่นอยู่พื้น
ขึ้นมาแล้วจ้า อุ้ย งามแฮง
ขาบ่ยาว เห็ดปวกตาบครับ
สาวนงถอดถุงมืออีกแล้วเด้อจ้ะ ซุ่มแฮง อุ้ย ขาเพิ่นจะว่าดังโปะเนาะ
ขาหัก
ขาหักอีกแล้ว <laughs> เออ จะมีละ
โอ้ย ขาเด้สาวนง ขา
ขาอีกแล้วบ่
ขาเลือกเด้ตัวนี้
บ่
เบิ่งเด้อ เสือ เบิ่ง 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 ปืด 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 โอน
โอ้ย
ยังบ่สุด ยังบ่สุด
เออ เอาละ ซ้ำนี่ละบ่าวราญ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ วันนี้ก็มาพ้อกันแต่เช้าเด้อครับ มื้อนี้เฮาเข้าป่ามา มาฮอดป่ากะตี 5 กว่าๆ ครับ ครับ ช่วงครับกำลังแจ้งเนาะ
จ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันพุธที่ 10 เดือนสิงหาปี 65 เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ ครับ ไปกันเลยครับ มาก็พ้อแล้วครับ ดอกงามไหมเนาะ
จ้า
เห็ดโคนเก่าหวานเนี่ย เหลืออยู่สองดอกเนาะ
อุ้ย ดอกงามแฮงเด้อจ้ะ
แม่น
คือบ่ขึ้นเนาะ
เตรียมไม้ไว้ไหนซะเนาะ
แค่นี้อยู่
ถ่ายอยู่
บ่ขอทาแล้วมันเหลือเว้ย
บ่ โอ้
เอาอยู่บ่ลูก
เอา โอ้ย จุ่มใหญ่แฮงครับ
ยังบ่ได้บาดเสียง จะขาเครื่องอย่างนี้เด้อบาด
นี่ครับ จุ่มงามเลย โอ้ย ขา ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ
โอ้ย เข้าใกล้บ่ได้เด้อ จะบังกุกไม้ เอ้อ
จุ่มเป็นไข่ครับ ไข่อีกจุ่มหนึ่งครับ เอา ของเพิ่นนอนเฝ้าอยู่ครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ
ดอกเห็ดกระเปื้อนเลยเนาะ เพราะฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลย
เห็ดไข่ครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดไข่ครับ งามแฮงครับ
มาลุ้นเบิ่งเด้อ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวราญน้องสิพ้อเห็ดปวกบ่เนาะ
ครับ เข้ามาก็พ้ออยู่สองสามจุ่มเนาะ
โอ้ย ได้หลายจุ่มอยู่เด้อนี่
ว่า เฮ้ย โอ้ หลายจุ่มเลยจ้ะนี่
หกจุ่มนี่จ้ะ
นี่สาวนงออกกะต่าใหม่อีกเด้อครับนี่ <laughs> หมานบ่กะต่าหน่วยนี่ครับ โอ้ย จุ่มใหญ่เลยครับ
ได้เบิดนี่เบิดเด้เนาะ
แม่น
เต็มกะต่างามๆเลยจ้ะ
ไข่อีกดอกหนึ่งครับ
เขาป่าตี 5 กว่าแล้วเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ายังมืดอยู่เด้อจ้ะ ต้องใส่ไฟอยู่เนาะ
ฟ้ามันครึ้มนี่ ถ้าลงยางตีไข่บ่ดอก
ถุย มันอันเนี้ย
มุนเลยครับ
บ่ เท่าละ
บ่
เอาบ่ได้แล้ว
เข้าป่ามา เข้ามาในเติบแล้วเนาะ พอจะเห็ดไข่ครับ โอ้ย ดอกเบิ่งครับ เบิ่งเครื่องเลย
โอ้ งามๆเลยเด้อนี่ คันฝนบ่ตกใส่จะเป็นสีงามแฮงเนาะ
แม่นครับ ไปครับ ยังอีกอยู่ครับ พออยู่นี่หลายดอกอยู่ครับ ฮ่มนี่ โอ้ย จุ่มงามเลยครับ
อู้ ขาเป็นงามแฮง
เอาเก็บเลย โอ้ จุ่มใหญ่แฮง
โอ้ย เสียดายแต่เปื้อนฝนเนาะ
แม่น
ดอกก็สิบ่สะอาดปานใดเด้อจ้ะ
ผมงามเลยครับ เอา มึงขาได้จ้ะน้อง ขา โอ้โห ขายาวแฮง โอ้นะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> บ่าวราญย้านขาหัก เอฟซี พี่น้องเพิ่นว่า
ครับ เสียดายครับ ขาเพิ่น น้ำยังหงดอกอยู่ครับ ปวกตาบครับ
โอ้ย พี่
ยังไง
ขา ขา ขา
ขา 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 โอ้ย
ขาไปอยู่พี่ บ่าวราญ ขา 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 ขา
พออีกแล้วครับ สองดอก
สองปวกบ่
สองปวกครับ โอ้โห ขา
ขาเพิ่นพอนสุดได้นี่บ่ล่ะ แน่
ขาน้องเห็ด ขา ขาอีกแล้ว ขายาวแฮงครับ เพิ่นเคยกินเพิ่นได้ขาสั่นที่เนาะเพิ่น
ขาซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนั่นล่ะ
บุ้ย
ปึ๊ด
บุ้ย
ดีไปซ้ำนี่
โอ้ยนี่ที่จังซี่ดิสุดยอดแฮงพวก
ถือใจขนาดน้องขนาดจังสิ
20 เส้นพุ่นเด้อนี่สาวนงขานี่
20
บ่
มาล้านนี่บอก <laughs> ถ้าน้องเข้าไปบ่ได้จ้ะ ขาเหือะ ขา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 
ขาขาขา สาวนง
หมุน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 
เอาหยากแห้งครับ ออกอยู่ใต้เครือ
มาละ
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่
เห็ดสาวนงจ้า
บ่เห็ดบาลานตัว
บ่ละ
อุ้ยดอกเพิ่น
โอ้ยไข่หักแล้วเนาะ
เพิ่งซาลาเปาครับมื้อนี้เฮาพอเฮ็ดหยังเฮาก็สิเก็บไปเนาะครับเนาะ เอาครับ สาวนงเพิ่นพอแล้วครับโอ้ยดอกงามเลย
ว่าสิบ่หมานก็หมานอยู่เนาะมาละเนาะ
แม่นครับ
แต่ดอกงามๆเด้อจ้ะ
โอ้ยออกดอกงามแฮงครับเอาเดี๋ยวให้สาวนงเก็บเลยเนาะครับเนาะเอาเก็บเลยสาวนงเก็บเลยพอเลยครับพอแล้ว
เจอจังๆอีกแล้วจ้า มาด้วยกันเนาะมาละเนาะ
แม่นหมานแล้วหมานแล้วมาพอเป็นหมู่นี่หมานเลยลูก
โอ้ยอีหยังมาบ่า หากใหม่เนาะหากใหม่หน่อยหลายนี่เด้อจ้ะ
โอ้ยจุ๋งงามเลยครับพุ่นนะ
ขาอยู่บ่
ขาระวังขาสาวนงขาเล็กอยู่เด้นี่พุ่นนะ
ทำนี่ละ
โอ้ย
มาละ
งาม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 
สองบ่าวกับเมียนเอาทั้งผลด้วยกันเด้อจ้ะ
สองบ่าวกับพอคือกันครับ
พอพร้อมกันเลย
แม่นโอ้ย
ตาเล็กก็ได้มาเนาะ
แม่น
ตาเล็กหาเลาะแถวบ้านเพิ่นจ้ะ
ย่างจนแก่งเนาะจังพอเนาะ
จ้า
ครับยังเบิดยังบ่เบิดกินเลยกินเลย
สาวน้องนี่คันพอเฮ็ดปวกนี่เปื้อนเบิดเลยจ้ะ
สาวน้องข้านไปเลยครับ คุกเข่าซะเลย
โอ้ยบ่ล่ะ
งามแม่งามแม่
พี่น้องเพิ่นว่าสาวน้องคือโหดดีใช่เพิ่นว่า
สาวน้องมักหลุด
ขี้ดินเปื้อนนะจ้ะ สาวน้องก็สิเฮ็ดสะอาดให้เด้อจ้ะเพราะว่าอยากหาเพิ่นหักเนาะ
แม่
หายากแฮงเด้อจ้ะเห็ดปวกนี่เป็นชนิดที่เห็ดที่หายากที่สุดเลย แต่ว่ารสชาติเพิ่นแซ่บเนาะ
แม่น
หอมหวานดีจ้ะ โอ้ก็สิบ่หมานเนาะบ่ล่ะเนาะ
โอ้
ในที่สุดเราก็มีคลิปงามๆดีๆให้พี่น้องเบิ่งเลยคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้
นะ สอนให้ครับนะสามจูมครับ อู้ งามแฮงงามแฮง แต่ว่าบ่าวราญกับสาวนงเด้อครับ
คนม่วนนะจ้ะ
ดีใจครับ
ดีใจก็สิเว้าดูแน่ <laughs> พออีกแล้วเนาะ
พออีกแล้วครับพออีกแล้ว
เอาค่ะค่ะค่ะ ขาอยู่บ่
สาวนงเอาว่าท่านแล้วถ้าเฮ็ดแบบนี้
อะไร อะไรคะ
เอาว่าท่านแล้วคุณ
ขาบ่
ขาน
ขาน้องก็ว่าเลิกอยู่ได้บ่ล่ะ แต่ว่าขาเพิ่นยาวแฮงเนาะ
อ๋อ ดินเพิ่นโลมแทน นะ
อยู่ไหนจังเนาะ
ไต่ออกไปไต่เครือใหม่ครับ
เป็นจังไดเนาะบ่ล่ะเอ้ย ออกได้บ่เนาะ
บังแน่เลยครับเพราะว่าเพิ่นเอายากเนาะ
จ้า
พื้นที่เพิ่นอยู่คับแคบครับ
เอาอยู่จังได๋ล่ะบ่ล่ะเอาบ่ได้เด้
งานใหม่งานใหม่ครับน้องขาเพิ่นลอยเขาไหนพี่ พี่ เอียงเพิ่นเอียงเข้ามาพี่
เดี๋ยว
ครับไหมเออ
เครือใหม่ติ โอ้ย บ่ได้ดอก
ดึงเลย
เอ้ยโอ้ขาเพิ่นยาว
เออ ขาเพิ่นลอยเข้าไปไต่เครือใหม่
มันต้องเพิ่นดึงยากเนาะนี่มีเครือนะ
แม่น นี่ครับ หมู่เดียวกันครับมันเบิด
สองดาวก็เห็นอยู่ทั้งพุ่นอีกคือกันจ้ะ
แม่นสองมาก็พอแล้วครับเริ่มพอแล้ว
โอ้ยดอกนี่
โอ้ย
เอา
งามไหมเนาะ
จ้าอุ้ย
เอา
เฮ็ดใส่บ่ลานได้หน่อยแฮงเพียงแฮงเฮ็ดให้ขาหักเนาะบ่ลานเนาะ
แม่นไปจัก เก็บเห็ดปวกแล้วมาเก็บเห็ดไข่ต่อครับ ไข่ดอกใหญ่เลยครับ สาวหนุ่ม
อยู่เห็นอยู่ เดี๋ยวจะมาเอาอุ้ย
อย่างนั้น
น้ำเกาะ
เอาบ่ได้บ่สาวหนุ่ม
เอาหน่อยจ้ะ
ไข่เอานี้ครับ โอ้ย
ไข่โพนด้วยไข่ขาวเนาะ
แม่นครับ
งามแฮงบ่ล่ะ
จุ่มใหญ่ครับ
หอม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 
นี่ สาวนงไปดมกินอีกแล้วครับ
ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องมื้อนี้โล่งดีนะ
ป่าก็บ่ค่อยรกปานใดนะครับ
พิกัดก็สิบ่ได้แจ้งคือเก่าเด้อจ้ะ
แม่น เอาเป็นป่าชุมชนเพิ่นเนาะ
จ้าเพราะว่าเพิ่นขอไว้เนาะ
แม่นครับ ไข่อีกดอกนึงครับ อ้าว พ้ออีกแล้วครับ
บานอีกแล้วจ้า
เห็ดปวกไฟครับ ทั้งจุ่มทั้งบานครับ
สนุกว่าแล้วมันต้องเจอ ต้องเจอ ต้องเจอ เพราะว่าป่าเพิ่นหลงเนาะ
แม่น
แล้วก็ค่อยพี่น้องเพิ่นก็เอาไปหลายแล้วจ้ะ โอ้ ดีบ่จังสิ
ดีดีดี
หักเอาเนาะ
หักไปแล้วตรงนี้
โอ้ย งามแฮงจ้ะ
จุ่มเห็ดไข่อีกครับ อุ้ย จุ่มใหญ่เลย ดอกความงามเลยครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ อุ้ย คือดอกใหญ่เลย สาวน้องย่างเอาก้อนมาลาด เอ้า ย่างเอาก้อนมาลาดนะครับ เผิ้งเปาครับ เผิ้งหอม
เผิ้งเปา เผิ้งหอม เผิ้งตอง เผิ้งกาแฟเนาะจ้ะ <laughs> เป็นหลายๆ ชื่อเนาะ แล้วแต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวน้องจะไปแกงรวมกันเนาะ เลือกจุ่มเห็ดไข่ใส่นำจ้ะ เห็ดปวกใส่นำเนาะ
เฮาบ่ได้กินหลายมื้อเลยสาวน้อง
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่นครับ แต่มื้อแลงต้องแกงกินเนาะ
จ้า
เห็ดปวกตาบครับ
สาวน้องถอดถุงมืออีกแล้วเด้อจ้ะ ซุ่มแฮง อุ้ย ขาเพิ่นจะว่าดังโปะเนาะ
ขาหัก
ขาหักอีกแล้ว <laughs> เออ จะมีละ
ไข่อีกดอกนึงครับ ออกข้างขอนเลย เห็ดไข่ครับ
เดี๋ยวสาวน้องพาไปเอาเห็ดปวกตาบจ้ะ
โอ้ย ขาได้สาวน้อง ขา
ขาอีกแล้ว
ขาเลือกได้ตัวนี้
บ่
เบิ่งเด้อ บ่เชื่อ เบิ่ง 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 ปืด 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 โอน
เฮ้ย
ยังบ่สุด ยังบ่สุด
เออ เอาล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ บ่าวลาน บ่าวลานคนหล่อเนาะ
สาวน้องคนงาม งามอยู่บ่
บ่
เอา
พี่น้องอย่าหมั่นไส้เด้อจ้ะ พอหยอกกันเนาะ
แม่
พอมีแฮงเมื่อย บ่เมื่อยเนาะจ้ะ พอมีแฮงเมื่อย <laughs> พอมีแฮงย่างจ้ะ
เผิ้งซาลาเปาครับ
แกงแถนบ่มื้อแลง
แกง
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
แม่น
อุ้ย เอ้า ดอกน้อยเพิ่นมาแต่ไสล่ะ เอาเลยเนาะ
เอาเลย
ให้ลูกสาวหล่าเฮาเพิ่นมาแฮงดอกน้อยๆ นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งตองหลายเนาะ ป่านี่
แม่น กำลังออก
เนาะ กำลังออก จะจุ่มน้อยๆ หลายอยู่จ้ะ มีสองจุ่มนะจ๊ะ
นี่ แกงแซ่บคือกันเด้อครับ
แต่ว่าเพิ่นสิมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ
แม่นครับ
เวลาเฮาบ่ทันได้แกงนะจ๊ะ จะมีกลิ่นออก ผู้ลางคนก็สิว่าขิวเนาะ แต่ว่า
ขิวออกแงดๆ แน่นะ
ผู้ลางคนก็ว่าหอมเนาะ
แม่น
แต่เวลาแกงสุกแล้วบ่มีกลิ่นนะจ๊ะ ครับ รสชาติเพิ่นก็แซ่บดีเนาะ
แม่นครับ ไข่จุ่มงามครับ ไข่จุ่ม
อีกไข่จุ่มหนึ่ง บ่าวภูมิ
เห็ดไข่ครับ
ออกไปหารถอะเนาะ
คือม่อมเนี่ยซะเนาะ
<laughs> โอ้ย ฝนตกเนาะ ขี้ดิน
แข็งดีเนาะ
จ้า เดี๋ยวสาวนงไปเฮ็ดก็สะอาด ย่างไปหารถก็เห็นไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ
แม่น
เก็บไปเรื่อย เก็บไปเรื่อย
จุ่มๆ เลยเนาะ
จ้า
โอ้ย ดอกเห็ด อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับ
ขาบ่ล่ะ
ขาเป็นขาเลยสาวนง
ขาบ่บาลานบ่
ลองเบิ่งเด้อ
เฮ็ดจั่งใดเนาะบาด สาวนงคือย่านขาบาลานหักแท้เนาะบาด เฮ็ดค่อยเนาะ
สาวนงขุดแบบมันนกจั่งซี้
บ่
ขุดลงข้างๆ ข้างๆ ค่อยเซาะไปเรื่อย
สาวนงก็ย่านหักอีหลีเด้อ
บ่ยาวปานใดดอกว่านะ
แม่นบ่
เพราะว่าขาเพิ่นอยู่เทิงโพน เพิ่นบ่แม่นอยู่พื้น
ขึ้นมาแล้วจ้า อู้ย งามแฮง
ขาบ่ยาว
เอ้า โอเคแล้วจ้า
ดอกงามๆ เลยครับ
ยังอีกอยู่จ้า
นี่ครับ อีกสามดอก
หมู่เพิ่นเนาะ
หมู่เพิ่นครับ
แต่ว่าความงามแตกต่างกันแฮงเด้อจ้ะ ขาบ่ยาวเนาะ
ถ้าเพิ่นออกเทิงโพน ส่วนมากขาเพิ่นสิบ่ยาวดอก เพราะคือพื้นเรียบ
พื้นหยังเกาะ
พื้นเรียบ
พื้นเรียบ ขนาดนี้ก็บอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขาเพิ่นงอไปเรื่อยๆ แฮง
เอาเพิ่นก็ไปตามฮูปลวกนั่นแหละ ขึ้นมาแล้วเทื่อเพิ่นขึ้นดันฮากไม้ไว้ เพิ่นสิเลี้ยวไปทางใหม่ ไข่ขาวครับ โอ้ย ยังไงเด้อ
ไข่
ขาเด้อ ขาเด้อ
โอ้ย ยังแบบขนมอ่อนซ้อนเพียงว่าหลานนี่ แพงขาเห็นเนาะบ่แล้วเนาะ
แพงแหล้ว เห็ดไข่เขียวครับ ดอกใหญ่แฮง โอ้ ดอกจุ่มงามอีกแล้วครับ
ยังบ่ได้ฮอดรถเด้อจ้ะ
เอาด้านเบิ่งแผนที่แล้วยังอยู่ไกลเติบอยู่ครับ
เอ้า มือสนุกเปื้อนหยังบ่ เปื้อนเสียม
ด้าม โอ้ ด้ามเสียมน่ะเห็นบ่ ครับ ได้เวลาพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ เบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ นี่ก็ตาใหม่สาวนงครับมื้อนี้
ตานี่เป็นเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ โอ้ เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆ ครับ
นี่สาวนงอ่อนซ้อนแฮงเด้อจ้ะ โอ้ โอ้ย <laughs> ดอกใหญ่แฮงเนาะ
จูมขาเพิ่นเท่าโป้มือนี่เนาะ
จ้า
นี่ครับ นี่ตา ตานี่
เป็นเห็ดไข่เนาะ
เป็นเห็ดไข่ เป็นเห็ดรวมครับ
เผิ้งเป่า เผิ้งตอง
แม่นครับ
เห็ดปวกดอกเดียวนำนะจ้ะ
แม่นครับ มันก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ก็สิบ่ได้แจ้งคือเก่าเด้อจ้ะ คลิปนี้เนาะล่ะเนาะ
แม่น เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ขอไว้เนาะ เพิ่นว่าบ่ต้อง อย่า
บ่ให้แจ้งพิกัดเด้อจ้ะ คันบ่ฮู้จักกับคนในพื้นที่ก็
แม่น
เพิ่นบ่ให้เข้ามาเนาะจ้ะ
ครับ
เพราะว่าบางคนเข้ามาก็มาเฮ็ดสกปรกใส่ คือสาวนงได้เว้าคลิปเมื่อวานนี้เนาะจ้ะ
ครับ
ก็บ่าวราญกับสาวนงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกๆท่านเด้อจ้ะ
ครับ
ที่เข้ามาย่างป่านำเฮาเนาะ
แม่น
จนฮอดท้ายคลิปเด้อจ้ะ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งเด้อจ้ะ เข้าไปติดตามให้บ่าวราญกับสาวนงแหน่อยู่ในเพจเนาะ
ครับ
บ่าวราญนอนนาเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่าวราญกับสาวนงบ่ทันได้ผ่านกฎเพิ่นเด้อจ้ะ แม่น เพิ่นเอา 10,000 ซับเนาะ
ครับ
บ่าวราญกับสาวนงเขาก็ได้ 31,000 32,000 นี่ล่ะจ้ะ
3,000
เออ 3,000 <laughs> อุ้ย สาวนงคืออยากได้หลายจ้ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องค่ะ ไปเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้ะ
ครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแหน่ กดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวราญก็สิได้ลาพี่ลาน้องเมือบ้านแล้วครับ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเมือบ้านซะน้องไป วันนี้ก็มากับสองบ่าวคือเก่าเด้อครับ บ่าวต้นบ่าวภูมิครับ
เห็ดเพิ่นโพดโพแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง
สิครับ ไปเบิ่ง
แต่ดอกงาม
น้องแฮงงาม มาอยู่ครับ
โอ้ย
ผู้ชายเด้อจ้ะ แต่ว่าหาเห็ดเก่งแฮงสาวนงยอมเลยจ้ะ
ครับ ดอกเห็ดใหญ่แฮงครับ
ไปเบิ่งความอลังการในคลิปเพิ่นเด้อจ้ะสุดยอดเลยเนาะ
ครับ ไปเมือบ้าน
กลับบ้านครับ
เมือบ้าน เมือบ้าน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย